วันนี้นะครับ เป็น เวียนครบบรรจบกลับมาอีกครั้งหนึ่งของวันพระนะครับ อ่าซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับทริป ที่ผม ใช้อยู่ประจำนะครับ ซึ่งนั่นก็คือการทำขันนะครับบูชาครูนะครับ ขันบูชาครูของผมที่จะทำนะครับ ก็คือใช้กรวยใบตองนะครับ พร้อมกับเทียนนะครับ แล้วก็ดอกไม้สีขาวนะครับ ในการทำ กรวยใบตองนะครับ เป็นที่นิยมทำมาตั้งแต่ตั้งแต่โบราณนะครับ ซึ่งการทำขันบูชาครูนี้นะครับ เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้ ชาวพุทธเราเนี่ยระลึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เป็นกุศโลบายในการชำระจิตใจนะครับ ให้ระลึกถึงคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ สิ่งคุณงามความดีเหล่านี้นะครับ ก็ ทำไม่ยากครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์มีอยู่สามอย่างนะครับ ที่จะทำนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ก็คือ นะครับ ใบตองนะใบตองที่ มีทั่วไปนะครับ ใช้ใบตองอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ฉีกเป็นริ้วๆนะครับ พอเหมาะสมพอสมควรนะครับ ไม่ไม่ต้องอ่า ไม่ต้องใหญ่หรือไม่ต้องเล็กมากนะครับ เพื่อทำเป็นกรวยนะครับ กรรไกร นะครับ แล้วก็ สเตปเปิลแค่นี้นะครับ อุปกรณ์สามอย่าง จะเริ่มจากนะครับ เรามีใบตองนะครับ ใบตองซึ่งก็ ฉีกมาเป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ เราจะทำการนะครับตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ถ้า เราฉีกใบตองที่อยู่โคนใบมานะครับ มันก็จะแข็งนะครับ ทำให้การ พับยากนะครับ ถ้าใบตองมีขนาดยาวนะครับ เราจะตัดนะครับ ตัดแบ่งออกเป็นสามส่วนก็ได้นะครับ โดยวิธีการก็คือตัด นะครับ พอประมาณนะครับ กะเอาพอประมาณ นะครับ อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับ พอเราตัดแบบนี้เสร็จนะครับ เราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ทำการ พันนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นกรวยแบบนี้นะครับ ถ้าใบตองนะครับ ตรงโคนนะครับ จะมีความแข็งนะครับ สามารถพัน นะครับ เป็นกรวยแบบนี้เราใช้นะครับ สเตปเปิลเย็บเข้าไปนะครับ เย็บไปตามตำแหน่งนะครับ ที่เราวางนะครับนะ ก็จะได้กรวยมาคร่าวๆแบบนี้นะครับ เย็บอีกนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็ได้ละหนึ่งอันนะครับ อันถัดไปนะครับ อันถัดไปแล้วก็ใช้กรรไกรตัด แต่งสัดส่วนออกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกัน แล้วก็ ทำเป็นกรวยเล็กๆนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากนะครับ ปริมาณการใส่ดอกไม้นะครับ มันก็จะเปลืองตามนะครับ นี่นะครับลักษณะของ ขันที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นขันธ์ห้า ฝั่งขวามือจะเป็นขันธ์แปดนะครับ ซึ่งจะมี กรวยทั้งหมดห้านะครับ ฝั่งซ้ายมือห้ากรวย ฝั่งขวามือแปดกรวย ทำไมสาเหตุที่ต้องทำลักษณะของกรวย ทั้ง สองฝั่งนี้ครับ ทั้งห้าและแปด เพราะว่าอะไรนะครับ ถ้า ขออธิบายนิดนึงนะครับ ขันครูนะครับ ที่เป็นขันธ์ห้านะครับ จะเป็นขันครูที่ระลึกถึงคุณงามความดีของ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ แต่บางทีนะครับ บารมีที่ที่ธาตุขันธ์เรา คือดวงจิตของเราหรือร่างกายของเราเนี่ยมีนะครับ บารมีของเราไม่สูงนะครับ ขันธ์ห้า เราที่เรายกบูชาครูเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถึงบารมีของท่าน เราจะจำเป็นจะต้องทำขันธ์แปดขึ้นมาควบคู่กันไปนะครับ เพื่อขันธ์แปดเนี่ยเป็นขันบูชาขั้นสูงนะครับ ขั้นสูงขึ้นมาทำให้การบูชาครูเนี่ยมีพละปัจจัยมีกำลังนะครับ มีกำลังในการส่งเสริมนะครับ พลังของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ในการบูชาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาผม เป็นทริคที่ผมชอบทำในการบูชาครูนะครับ มักจะจัดขันธ์ห้าและขันธ์แปดนะครับ ไว้ในพานนะครับ อันเดียวกันนะครับ ธูปนะครับ ธูปตามจำนวน ให้นับเป็นคู่นะครับ ฝั่งซ้ายห้าคู่ฝั่งขวาแปดคู่นะครับ และเทียน เทียนเล่มใหญ่นะครับ ที่เป็นเทียนหนักขนาดหนึ่งบาท จะเป็นเทียนสีเหลืองก็ได้หรือ สีขาวก็ได้นะครับ ผม มีเทียนเก่าอยู่บ้านเป็นสีขาวก็เอามาใช้นะครับ ผมจะวาง วางไว้ในพานนะครับ เดี๋ยวทีนี้ แล้วก็เงินจำนวนหกบาทนะครับ ห้ามลืมนะครับ เป็นค่าครูนะครับ การไหว้ครูนะครับ จะนิยมที่หกบาทนะครับ จะนิยมที่หกบาทที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ ทางอีสานเราจะนิยมใช้ค่าครู ค่าบูชาครูที่หกบาท ซึ่งหกบาทนี้เราจะนำมาใส่พานนะครับ การจัดนะครับฝั่งซ้ายมืออย่าลืมนะครับ ให้เป็นขันธ์ห้า แล้วก็จัดเรียงนะครับ กรวยที่เป็นขันธ์ห้านะครับ จัดวางเรียง นะครับ จัดวางเรียงฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นขันธ์ห้า วางเรียงให้สวยงามนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยทำไม่ต้องรีบนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็เป็นขันธ์แปดนะครับ ค่อยๆวางเรียงนะครับ ไม่ต้องรีบ ทำแบบมีสตินะครับ ระลึกถึงคุณงามความดีของ อ่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา อ่า พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ มีสมาธินะครับ ทำให้สวยงามนะครับ การมีสมาธิและทำให้สวยงามเนี่ยนะครับ จะเป็นกำลังนะครับ เป็นกำลังทำให้ อ่า บารมีของพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยนะครับ ช่วยเหลือเรา อ่า ได้เยอะเลยนะครับ ทีนี้เทียนสองเล่มนะครับ ผมจะวางไว้ตรงกลางนะครับ ตรงกลางแบบนี้นะครับ อ่า วางไว้แบบนี้นะครับ เพื่อ เพื่อเป็นการแยกนะครับ เป็นการเป็นแยกขันธ์ห้าขันธ์แปด ซึ่งแต่ แต่เราก็วางไว้ในพานตัวเดียวกันนะครับ ทีนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับ เราจะวางขันธ์ห้าก็คือธูปห้าคู่นะครับ อ่า ได้ห้าคู่เราก็วางนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งขวาแปดนะครับ แปดคู่ อ่า โอเค พอดีนะครับ ก็วางนะครับ วางนะครับ เป็นแพรลงไปนะครับ นะทีนี้เงินหกบาทนะครับ เป็นเงินค่าครูนะครับ โบราณอาจารย์นะครับ บุรพาจารย์ท่านพานะครับ ปฏิบัติก็จะวางจำนวนหกบาทไว้ที่ตำแหน่งของตรงกลางนะครับ ถัดมาหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะวางนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ ที่จะนำมาบูชาหรือที่ได้มาใหม่ๆนะครับ ผมก็จะนำมาบูชาหรือที่มีอยู่นะครับ เพื่อมายกขันครูคารวะครูนะครับ ผมก็จะนำเอาวัตถุมงคลมา ซึ่งนี่ก็คือวัตถุมงคลที่ผมติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่เคยห่างไกลเลยนะครับ ก็คือพระคุณแผนพายกัญญานะครับ เนื้อก้นครกตะกรุดเงินนะครับ พร้อมตะกรุดนะครับ สามกษัตริย์นะครับ อ่า แล้วตะกรุดวัดป่านะครับ นะครับ ผมก็จะนำวัตถุมงคลที่ผมมีเนี่ยวางลงในพานเลยครับ จะวางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นพระคุณแผนนะพายเพชรพุทธคุณ เป็นมวลสารที่เป็นผงพุทธคุณนะครับ ที่ถ้าคนที่บูชาจะรู้ว่าผงพุทธคุณนี้ได้มาจากไหนครับ ก็คือต้นสายเดียวกัน ก็คือต้นสายที่พระครูวัดป่าท่านเมตตานะครับ เป็นเนื้อชุดประธานอุปถัมภ์นะครับ ก็เป็นมวลสารผงพุทธคุณสีขาวเป็นมวลสารผงพุทธคุณสีดำเป็นมวลสารของอังคารธาตุหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญที่เขือกในนะครับ ก็นำมาบูชานะครับ ก็วางที่พานตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับก็จะเป็น เหรียญเสมารัศมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ หรือเหรียญพระครูวินัยทรออกจากวัดป่าเจ้าสัวนะครับ ท่านพระครูวัดป่าเจ้าสัวนะครับ ท่านผู้สร้างนะครับ ก็สุดยอดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ถ้าเป็นสายการเรียนนะครับ ถ้ามีบูชาสายการศึกษาถ้ามีบูชาเนี่ยนะครับ การท่องบทหนังสือจำหนังสือตัวหนังสือเนี่ย สุดยอดมากครับ นะครับ แล้วก็ วัตถุมงคลอื่นๆอื่นๆนะครับ อย่างเช่นสอง อ่าเหรียญนี้นะครับ เหรียญ ที่ผมถืออยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่เกลี้ยงเตชะธัมโมนะครับ วัดโนนแก่นนะครับ บ้านโนนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็น ทั้ง เนื้อทองแดง เนื้อผงนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ เป็น เป็นอีก เหรียญหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ เป็นเห็นแล้วสะดุดตาสวยงามนะครับ ก็หาติดตัวไว้ บูชานะครับ ผมก็จะใส่ไว้ในพานแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพระศรีวลีออกที่วัดป่าสันติวนารามนะครับ ออกในนามของ ทำบูชา นะครับ ให้หลวงปู่ทานาควันโนนะครับ อยู่ที่อำเภอโพไซ นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สร้างออกมาเพื่อหาปัจจัยทบปัจจัยบูชาเพื่อสร้าง พระพุทธรูปใหญ่นะครับ พระพุทธรูปพระพุทธสารติเหนือชัยนะครับ หรือพระเจ้าใหญ่ชัยยะนะครับ เป็นพระประธานที่โบสถ์ที่วิหารที่วัดป่าสันติวนารามนะครับ ก็เป็นเนื้อกรรมการนะครับ ตะกรุดกี่ดอกก็ไม่รู้ลองนับเอานะครับ สวยงามนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นพระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตมหาเศรษฐีหลวงปู่ทานาควันโนออกที่วัดป่าสันติวนารามเหมือนกันนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือสร้างพระพุทธสารติเหนือชัยนะครับ พระพุทธรูปหน้าตัก สามเมตรนะครับ ที่ผมและกัลยาณมิตรได้ทำการสร้างอยู่นะครับ มีหลายเนื้อมากนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินตะกรุดเงินนะครับ ก็สวยงามทีเดียว ตรงกลางนะครับ เป็นเนื้อครูนะครับ เป็นองค์ครูเลยนะครับ ซึ่งในวันที่สร้างนะมีวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็มีแผ่นจานพ่อแม่ครูจารย์เก้าองค์นะครับ เป็นเนื้อครูที่สร้างแค่ยี่สิบสามองค์นะครับ ที่ยังเหลืออยู่ประมาณยี่สิบสององค์ อีกหนึ่งองค์ องค์ที่ยี่สิบสามนำไปอ่านำไปบูชานะครับ เหล่าเทพเทวาที่ปกปักรักษาแม่น้ำโขงที่บริเวณ สามพัน โบกนะครับ ผมก็ได้ไปร่วมในพิธีด้วยนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเงินตะกรุดทองคำนะครับ ก็ค่อนข้างจะ โชคดีที่ได้มาบูชานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ ล้วนผ่านการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่สิงห์ทองประภากโรนะครับ ซึ่งพอได้แล้วก็จะมาวางนะครับ วัตถุมงคลที่มีนะครับ ที่มีที่มีอยู่นะครับ ในบ้านนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ทยอยนะครับ ทยอยทำ นะครับ ก็ได้นะครับ อ่า นี้ก็จะได้เป็น ชุดบูชาครูนะครับ ที่ทำได้ง่ายๆนะครับ โดยมีอุปกรณ์ที่ไม่เยอะนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกุศโลบายในการฝึกจิตชำระจิตชำระใจนะครับ ให้ระลึกถึง คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับ ให้ให้ระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าทำได้ทุกวันพระจะดีนะครับ หรือถ้าไม่มีเวลาก็เดือนละครั้งนะครับ หรือ วันพระใหญ่นะครับ ที่เป็นวันสำคัญทางศาสนานะครับ วันวิสาขะวันอาสาหะวันมาฆะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำได้นะครับ ทีนี้นะครับพอเราได้ขันครูแบบนี้เสร็จนะครับ วิธีการต่อไปก็คือสวดมนต์ปกติธรรมดานะครับ สวดมนต์บทต่างๆที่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 เราสวดอยู่กันประจำนะครับ ได้ทุกบท หลังจากสวดเสร็จปุ๊บ ให้ว่ากล่าวนะครับ โดยยก พานตัวนี้นะครับ ขึ้นเหนือศีรษะนะครับ และกล่าวนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ กล่าวขออาราธนาบารมีนะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ที่ได้สร้างวัตถุมงคล ทั้งหลายนะครับ ที่ข้าพเจ้าได้นำมาบูชานี้นะครับ ขอบารมีที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างมานะครับ ปฏิบัติดีแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะครับ ขอบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้จนถึงแก่ครับ พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ที่สร้างวัตถุมงคลนี้นะครับ และถึงแก่เทวดาทั้งหลายที่ได้ปกปักรักษาวัตถุมงคลนี้ และขอบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงส่งเสริมให้ข้าพเจ้ามีความสำเร็จ ทั้งในหน้าที่การงานในการใช้ชีวิตประจำวันให้มีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม จบจนเข้าพระนิพพานเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับ แล้วก็นำไปไว้ที่ หิ้งพระหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะครับ จนกว่า ดอกไม้จะแห้งนะครับ ส่วนปัจจัยเงินเหรียญหกบาทนี้ให้นำไป หยอดที่ตู้ทำบุญนะครับ ที่วัดไหนก็ได้นะ โครงการไหนก็ได้นะครับ ส่วนธูปและเทียนนี้นะครับ ให้นำไปจุดบูชาหลังจาก ลาขันหลังจากดอกไม้หลังจาก ใบตองแห้งนะครับ ก็ให้นำอันนี้ไปจุดนะครับ อาจจะจุดที่ตอนกลางคืนบริเวณรั้วบ้านที่ที่ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าให้เกิดอัคคีภัยได้ นะครับ ก็ส่วนใบตองแล้วก็ดอกไม้ให้นำไปวางไว้ที่โคนต้นไม้นะครับ โคนต้นไม้ใหญ่แถวบ้านนะครับ ที่อยู่ในบริเวณบ้านหรือใกล้เคียงนะครับ ที่ที่เราสะดวกนะครับ ที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับ เพื่อเป็นการให้ปุ๋ยกับต้นไม้ไปในตัวนะครับ ก็โอเคครับสำหรับทริปในการ ยกขันครูบูชาเพื่อขอบารมีนะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ให้ส่งเสริม ให้ทางโลกและทางธรรมเรามีความคล่องตัวนะครับ ก็ถ้าถ้า ใครอยาก เอาไปปฏิบัติก็ลองดูนะครับ แล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นทันทีนะครับ ซึ่งผมทำแบบนี้ประจำนะครับ เพื่อส่งเสริมบารมีให้ตัวเองนะครับ และก็ต้องหมั่นนะครับ สวดมนต์ด้วยเข้าอ่าแล้วก็นั่งสมาธิได้ด้วยยิ่งดีนะครับ ยิ่งจะส่งเสริมให้เราประสบผลสำเร็จเพิ่มขึ้นนะครับ ลองทำดูนะครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้พอทำแล้วนะครับ ชีวิตจะดีพลิกจาก สิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ ก็จะดีขึ้นมาทันตาเห็นนะครับ โดยการเคารพบารมีพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ที่ได้สั่งสอนเรามานะครับ วัตถุมงคลต่างๆ ที่ก่อนจะนำไปบูชาควรจะทำแบบนี้ก่อนทุก ทุกครั้งที่ได้มานะครับ ขอฝากไว้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือนำไปเผยแพร่ก็ก็ยินดีนะครับ ก็ยินดี